ออกค่ามาส่งค่ามาส่งพี่น้องเขากูก็กดดีข้างนอกออกค่าก่อนที่เข้าสอนข้างนอกอย่าไปลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันข้างนอกออกค่าออกค่าอ่ามาเร็วถึงตัวแพทย์เสียงขาดข้างนอกการสอนค่าการสอนไม่อักในข้างนอกสิบอดีข้อหกค่ายากกับเพชรยากยากกับเพชรยากยากยากกับเพชรจำยากยากกับเพชรจำนานยากยากกับเพชรจำเดินยากยากกับเพชรได้ขึ้นยาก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 ข้อเจ็ดตากาเพชรตักตากาเพชรยากตักตากาเพชรจำตักตากาเพชรจำนาตักตากาเพชรจำเดินตักตากาเพชรได้ขึ้นตัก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 ข้อแปดท่ากาเพชรทักท่ากาเพชรยากทักท่ากาเพชรจำทักท่ากาเพชรจำมาทักท่ากาเพชรจำเตอทักท่ากาเพชรได้ขึ้นทัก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 ข้อเก้าหน้ากาเพชรนักหน้ากาเพชรยากหนักหน้ากาเพชรจำนักหน้ากาเพชรจำนานักหน้ากาเพชรจำเตอนักหน้ากาเพชรได้ขึ้นนักนักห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 นักข้อสิบป้ากาเพชรปักป้ากาเพชรยากปักป้ากาเพชรจำปักป้ากาเพชรจำนาปักป้ากาเพชรจำเตอปักป้ากาเพชรได้ขึ้นปัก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 ออกค่าอ่างอหนึ่งกำค่ะนอกยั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 กข้อเจ็ดตัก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 ข้อแปดทัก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 ข้อเก้านักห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 นักข้อสิบปัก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 ออค่าทางกำขนอกยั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 กข้อเจ็ดตัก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 ข้อแปดทัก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 ข้อเก้านักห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 นักข้อสิบปัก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 อ๋อค่ะแล้วก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะอ๋อค่ะหาเฮากดไลค์กดแชร์บันค่ะเนาะเดี๋ยวตอนตาเฮาพี่น้องใต้เขาได้ได้มาสอนตีใต้อาจำกันนำๆค่ะเนาะอันฮู้ก็มีค่ะเนาะอันไปฮู้ก็มีตั้งนำค่ะอ๋อค่ะอ่าก็เลยกดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะให้อยู่ดีกินมันมีเงินมีคำมาเจ้ามันกูก็กุติโกเลนค่ะเนาะอ่า อ๋อค่ะก็เลยแค่เลยป้าบิไต้ก็ค่ะก็มีปันอยู่ค่ะเนาะเฮาต้องตักมาแต่วิดีโอมันก็อ่าโทรมาถามก็เลยค่ะเนาะอ๋อค่ะ อ่า เข้าใจการสอนในการถ่ายปั๊มอีออดค่ะเนาะอ๋อค่ะก็เลยแค่เลยป้าบิไต้ก็ต้องตักมาถามกันในค่ะเนาะอ๋อค่ะยินดีครับตอนกุกก็ค่ะอ๋อค่ะมาส่งค่ะ